จังหวัดตากประชุมร่วมกับส่วนล่วงหน้าเพื่อเตรียมการรับเสด็จสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเสด็จเยี่ยมประชาชนในพื้นที่จังหวัดตากค่ะ
ที่ห้องประชุมเพชรชมพูชั้น 5 อาคารเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบพระชนมพรรษาโรงพยาบาลแม่สอด เขตเทศบาลนครแม่สอดพลอากาศตรีพิษณุไพบูลย์ราชองครักษ์ในพระองค์พร้อมด้วยคณะรองสมุหราชองครักษ์ลงพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากเพื่อประชุมเตรียมการรับเสด็จสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่จะทรงเสด็จมาปฏิบัติพระราชกรณียกิจเยี่ยมประชาชนในพื้นที่ห่างไกลของจังหวัดตากในระหว่างวันที่ 21 ถึง 23 ธันวาคม 2563 นี้ โดยมีนายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากพร้อมด้วยนายวรานนท์ยิ้มมงคลและนายศักดิ์ชัยโชติมานนท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดตากหัวหน้าส่วนราชการภาครัฐภาคเอกชนในพื้นที่จังหวัดตากเข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียงกันทั้งนี้ จากที่คณะได้ลงพื้นที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านเลตองคุหมู่ที่ 10 ตำบลแม่จันอำเภออุ้มผาง โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านแม่จันทะหมู่ 8 ตำบลแม่จันอำเภออุ้มผางโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษาบ้านหม่องกัวหมู่ที่ 7 ตำบลแม่จันอำเภออุ้มผางและโครงการทหารพันดีค่ายวชิระปราการจังหวัดทหารบกตากอำเภอเมืองตากเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม 2563 และลงพื้นที่ศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านวะกะเลโคะหมู่ที่ 13 และโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านทีวะเบยทะหมู่ที่ 10 ตำบลแม่ตื่นอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากจากนั้นจึงได้ร่วมกันประชุมในครั้งนี้เพื่อชี้แจงกำหนดการเสด็จมาตรการถวายความปลอดภัยและเตรียมความพร้อมให้ประชาชนในพื้นที่จังหวัดตากได้ร่วมรับเสด็จด้วยใจอันปลาบปลื้มและเป็นไปอย่างสมพระเกียรติ